มาแผ่น2ใน3เนาะ เซตหนึ่งครับ
อารมณ์ อยู่เลย
1-0
อารมณ์
โอ้โห 2-0นี่แม่งสูงเกินหรือเปล่า 3-0 โอ้ 1-3
อารมณ์
2-3
อารมณ์
3 เท่า
อารมณ์ก็อยู่ไหน
4-3 5-3
ก็นะ
มาแล้ว 6-3
6-3
3
4-6
4-6เกือบจะได้ไม่ได้นะเนี่ย อาโล
5-6
อาโล ตรงนี้เราใช้ธรรมดา
6 เท่า
เอาละตึงนะ
เออ
โอ้โห 7-6 เอาพลิกสถานการณ์นำแล้วครับ
โอ้
โอ้โห 7-7
7 เท่า 7 เท่า
อร่อย
8-7
没
9-7
9-7 โอ้2-0มาก
อร่อย
โอ้โห
ไอ้ยะสูงเลย
10-7
อร่อย
เกม
1-0แล้วผมเนาะเดี๋ยวมาดูการจะ2-0หรือว่าจะ1 เท่านะ ผมคิดว่าต้อง2-0อ่ะกลางไว้ก่อนเนาะเอาแบบชนะชนะเลยมา โอ้โห
1-0
ทุบ
อร่อย อากูอะไรนะ
ใกล้ตัวเกินอ่ะ
1-1
งง
2-1
เอาโดนหัว
2-2
2 เท่าครับ
อร่อย
โถลูกนี้
3
ลูกหมูมาว่ะ
2 โอ้โห
โอ้ไม่คิดว่าจะตกเนาะ เท่าไหร่ละ
4
4-2เหรอ
2
นำแล้ว
5 2
โอ้โหดึงไม่ได้เลย
โอ้ 6 2
โอเคพอ
หลายละหลายละ โอ้ย
ไม่เกินไป
7 2
7-2แล้วอ่ะ
โอ้
8 2
รู้สึกเสียได้ไงวะ
เอา
3 8 9 3
เอา
4
เข้าแล้ว
9
เอาเลย
5 9
เอา
6 9
โอ้
10 6
ได้อย่าละแต่
โอ้
โอ้โห
ออกได้ไงวะ
ครับเซตตัดสินครับจังหวะนี้
หนึ่งเท่าอีกละ
11-6
โอ้ฝั่งนี้เสียเปรียบนิดหน่อยนะมาต้องวิ่งให้เร็วที่สุดละ
โอ้
1 0
เอา
2 0
这个两条队，去了一面2-0，แน่คิดจะตกเหรอแน่
1 2
โอ้
โอ้โหเรียบร้อยครับจังหวะนี้
จะเจอแบบนี้ไหมลูกเร็วครับลูกเร็ว
3 1
สารภาพเลยผมนะ 3-1แล้วนะฮะ
เอา
4
ไม่ทัน
1
หมดละหมดกำลังใจแล้วนะ โอ้
5 1
ไปครับคราวนี้
มันเริ่มหมดกำลังใจแล้วโอ้โห
โอ้
6 1
เริ่มหมดแล้วเริ่มหมดแล้ว
ตามได้อยู่ เอาลง
7 1
เดิน
อร่อยมากครับผม
เดินเร็วอะเร็วเร็ว
เอาลง
8
ให้หมด
1
ไม่ไหวแล้วยังไงก็ไม่ไหวอ่ะเราเนี่ย เกินไปอ่ะ
เอาลง
9
ไม่เยี่ยมเนียนเสีย
1
9-1ละ ทำนี้ดิโอ้โห
2 9
2-9เดี๋ยวเฟือ เนี่ยนี่ก็กินละ
10 2
12ละ
ตามได้อยู่นะ
ไม่จะตามไหน
ตามได้อยู่
โอ้
ตบก็ไม่มั่นใจละคือตบก็ไม่มั่นใจตามอีก2-1เอาอีกเส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่ง
2
ตามได้ห้าเลย
เอา 3-5เลย
1
อ่ะอีกเส้นหนึ่งละ ไม่นาทีแล้ว มา2แบบมาอีกเส้นหนึ่งครับผม3-5โอ้โห
โอ้
1 0
เออ
เฮ้ยเนี่ย
ได้แล้ว
โดนรวดเร็วเกิน
1
ตัวรับเร็วมากเลย 1 เท่า
1
โอ้
ยัง
2 1
โอ้
3 1
โอ้ย
2 3
โอ้
4 2
เราชนะ3-1ฮะ
โอ้
โอ้
5
ลูกเร็วเกินฮะ5เท่าไหร่
2 5 2
5-2
โอ้
6
เนี่ยยังป้าตัว
2 7 2
บอกแล้ว
โอ้
3 7
โอ้
8
มึงไปฟังกันใหญ่
เดี๋ยวรับไม่ตบให้เดี๋ยวรับไม่ตบให้
3 9
เออ
นี่ไงรับแล้ว
3 โอ้โห 4 9
โอ้
ตบไม่ลงเองอ่ะ สวยที่ไหน
10
14
4
โอ้โห
5 10
เอาตบเข้าก็ชนะเลย
6 10
มั่นใจอยู่นะพี่ตบมั่นใจ ให้เจอเซตที่5ดีกว่า
7 10
โอ้
โอ้
11
จบละ
7
3-1ไอเส้นหนึ่งเส้นหนึ่ง
เกม
ไม่ตบแล้วรอบนี้ไม่โจมตีแล้วนะเดี๋ยวรับไม่ตบฮะ 3-1เกมละแล้วก็ลองต่อไปเอา4ใน7แล้วกัน
โอ้
1
ตบไม่ได้ละ
0
ลูกไก่นี่รับไม่ได้
1 1 2 1
โอ้2 เท่า 2 เท่า
เว้ย
3 2
โอ้ทำไมกลับไปไม่ได้วะ
4
เว้ย
3 4
อายุ
5 3
โอ้
6 3 4
ตกไม่ไหวแล้ว
6 7
โอ้
4 5 7
เอาเยอะ
8 5
แบนชื่อ
9 5
เว้ย
6 9
6 9เดี๋ยวผมเกมให้เนี่ย ไม่ต้องให้ตกดิ ยังไงก็ได้เลยนะ
10 6
เอา
ผมเกมให้
7 10
โอ้
ไม่ยี
8 10
ตัวไอ้
เดี๋ยวต้องจะแต่
โอ้
11
ละ ไอ้เส้นหนึ่งเส้นหนึ่ง
8
เซตสุดท้ายแล้วตัดสิน
เส้นสุดท้ายแล้วอันนี้มีกี่แต้มนะสองแต้มเนาะ
2 2 3
เส้นนี้โจมตีให้
1
โจมตี
0
ตีอะไรวะมา
โอ้ บอลเร็วครับ
ก็
1 1
เอา
2 1
เอาโทษ
2 2
เอา
3 2
โอ้
4 2
โอ้
โอ้ย
3
หัวว่ะ
4
ได้อยู่
เอาย
4 4
โอ้
โอ้
5
เร็วไม่ได้แล้วเร็ว
4
ลูกมันไม่ธรรมดานะ ลูกมันหมุนว่ะ โอ้โห อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เอา
5
เอาเท่าเนาะ
5
โอ้
โอ้
6 5 รอด
เฮ้ยลงอยู่
อ๋อ
ฮัลโหล
7
ไม่ได้แล้ว
5
ตกแรงขนาดนี้
โอ้ โอ้
8 5
ยังเสีย
เฮ้ย
9
เองอ่ะ
5
โอ้โหดึงอะไรวะ
6
ดึงต่ำเกินวะ
9
ตามได้อยู่
ที่จะตามอีก
ฮัลโหล
10
เฮ้ย
6
โอ้ โอ้
เรียบร้อย
เกม
เกม
4-2เนาะ4เซกอันนั้น2เซกครับ
4-2 เซต